รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งสายพันธุ์สปอร์ต ดีไซน์ล้ำพร้อมลุย จบในคันเดียวต้องยกให้ Mitsubishi Pajero Sport ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องแจง ดับเบิลยู ยุคาสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้น้องแจงขนขบวนกองทัพของ Pajero มาให้ลูกค้าได้รับชมกันเลยค่ะ ใครที่มองหารถ เจ็ด ที่นั่งรถครอบครัวนะคะ ไว้ใช้งานช่วงปลายปีแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเราขนมาให้ถึง สี่ คันเลยค่ะ ทั้ง สี่ คันมีข้อแตกต่างกันทั้งหมดเลยนะคะ จะแตกต่างตรงไหนบ้าง ตามน้องแจงมาดูมาดูเลยค่ะ เริ่มที่คันแรกเลยค่ะ คันแรกนะคะ เป็นสีขาวนะคะ สีขาวมุกคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ จี ที ขับ สอง นะคะ ปี สองพันสิบหก ค่ะ ทั้ง สี่ คันนี้เดี๋ยวน้องแจงบอกก่อนเลยนะคะ ว่าจะได้โฉมหน้าใหม่นะคะ เป็นโฉมหน้า Dynamic Shield นะคะ จะมีการเล่นเส้นสายของโครเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตะแกรงด้านหน้าก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับรังผึ้งด้วยนะคะ ไฟหน้าทุกคันจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ สามารถปรับลำแสงอัตโนมัติได้นะคะ แล้วก็ปรับสูงต่ำได้นะคะ เปิดปิดอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ มีไฟตัดหมอกให้ทุกคันนะคะ สังเกตไหมคะว่าการดีไซน์ของเขานั้นบอกเลยว่ามีความบึกบึน มีความเป็นเหลี่ยมเป็นโค้งมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ตัวรถนี้ดูสปอร์ตสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียมค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ สามารถพับปรับไฟฟ้าได้นะคะ เดี๋ยวต้องแจงให้ดูคร่าวๆนะ บันไดข้างมีมาให้ราวหลังคามีมาให้นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูห้องโดยสารสักเล็กน้อยนะคะ นี่ ห้องโดยสารข้างในก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ ในส่วนของด้านหลังคันนี้นะคะ สปอยเลอร์หลังมีมาให้ค่ะ มีการเล่นโครเมียมเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ให้เซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวให้ดูข้างในค่ะ อันนี้บานประตูท้ายยังไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ เบาะสามารถพับได้เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือแถวสองจะพับเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ แถวที่สามจะพับเป็นแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ สามารถพับแบบเรียบลงไปได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวต้องแจงให้ดูไมล์ของคันนี้ คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ แต่ว่าไมล์ของเขายังไม่ถึงแสนเลยค่ะ นี่ ยังไม่ถึงแสนเลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยจะเป็น multifunction ค่ะ cruise control มีมาให้ แป้นเปลี่ยนเกียร์แบบ paddle shift มีมาให้ค่ะ แล้วก็ปุ่ม push start มีมาให้นะคะ ระบบความปลอดภัยต่างๆ ก็คือมีมาให้อย่างครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตือนก่อนการชนด้านหน้าหรือระบบการทรงตัวนะคะ คันนี้เป็นแบบขับสองนะคะ ราคาของเขานะคะ บอกเลยว่าสบายกระเป๋ามากๆเลยนะคะ นี่ น้องเจงขอบอกราคาคันนี้ก่อนได้ไหมคันนี้ปี สองพันสิบหก ราคาป้ายแดงอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนกว่าบาทแต่วันนี้เป็นเจ้าของได้ในราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถ้าหากคันแรกยังไม่ถูกใจมาดูคันที่สองเลยค่ะคันนี้นะคะลูกค้าได้ไปนะคะจะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะแต่ว่าคันนี้ดูเผินๆเหมือนจะ เหมือนกันเลยแต่จริงๆแล้วคันนี้จะได้เป็นตัวปรับโฉมนะคะนั่นก็คือจะเพิ่มออปชั่นมาให้จากคันแรกนะคะจะเพิ่มในส่วนของ ที่ฉีดล้างไฟหน้าค่ะนี่ให้ที่ฉีดล้างไฟหน้านะคะให้เซ็นเซอร์หน้ามาเรียบร้อยเลยค่ะเซ็นเซอร์หน้านี่คือมาให้จุกๆเลยนะคะหกตำแหน่งนะคะนี่กล้องสามร้อยหกสิบองศามีมาให้เหมือนกันไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนกันไฟตัดหมอกให้มาเหมือนกันค่ะ นี่อ๋อน้องเจงลืมบอกไปคันแรกเราเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะเป็นยางปียี่สิบสามนะคะคันนี้ก็ได้ยางใหม่ค่ะแต่จะได้ในส่วนของแม็กนะคะแบบ two-tone นะคะหน้าเงาร่องดำนะคะ คันแรกจะเป็นแม็กสีเทานะคะกระจกมองข้างเหมือนกันเลยค่ะเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวพับพับปรับไฟฟ้าได้นะคะมีจุด เตือนมุมอับให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะนี่จุดเตือนมุมอับ เห็นไหมเอ่ย โอเคแล้วก็ในส่วนของลักษณะภายนอกจริงๆก็คล้ายคลึงกันเลยแต่ให้ดูด้านหลังค่ะ ให้ดูด้านหลังกันเลย ด้านหลังคันนู้นได้เซ็นเซอร์สี่ตำแหน่งแต่คันนี้ให้มาถึงหกตำแหน่งนะคะ ให้มาแบบเยอะมากสำหรับคันนี้นะคะ ให้ดูภายในกันบ้างค่ะ นี่เวลาพับเบาะก็สามารถพับได้เรียบแบบนี้เลยค่ะสามารถเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้นะคะห้องโดยสารข้างในก็คือแอร์นี่คือจะแยกอิสระเลยนะคะระหว่างตอนหน้ากับตอนหลังตอนหลังก็แยกแถวใครแถวมันนะคะในส่วนของหน้าจอก็มีมาให้เหมือนกันก็คือด้านหน้าจะเป็นจอขนาดเจ็ดนิ้วในส่วนของห้องโดยสารจะได้หน้าจอขนาดเก้านิ้วเหมือนกันทั้งสองคันเลยนะคะ คันแรกเรื่องของไมค์ว่าว้าวแล้วมาดูคันนี้ค่ะ คันนี้บอกเลยว่าว้าวยิ่งกว่า นี่ ไมล์เพียงแค่เจ็ดหมื่นกว่าโลค่ะ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะเจ้าของเก่าก็ดูแลดีมากๆเลยนะคะพวงมาลัยเหมือนกันได้ multifunction มี cruise control มีแป้นเปลี่ยนเกียร์นะคะได้ปุ่ม push start เหมือนกันนะคะ นี่ตรงคอนโซลก็จะมีการตกแต่งเป็นสีดำตัดกับสีเงินนะคะเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ค่ะในส่วนของเบาะคู่หน้าจะได้เป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ ออปชั่นเขานี่คือเพิ่มมาจากอันแรกก็หลายจุดเหมือนกันนะคะคันนี้ราคาป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนกว่าบาทนะคะ เป็นแบบขับสองเหมือนกันเลยค่ะ แต่เป็นเจ้าของได้ในราคาเพียงครึ่งๆเลยค่ะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ยังไม่หมด นี้แค่เพียงสองคันเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูคันที่สามนะคะ คันนี้ลูกค้าได้ไปจะเป็นตัว Minor Change แล้วนะคะ สังเกตไหมว่าทั้งสองคันนี้คือ หน้าตาเหมือนจะคล้ายกัน แต่คันนี้ได้โฉม Minor Change แล้วค่ะ ที่สำคัญได้ปีใหม่ด้วย เป็นปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ รวมๆก็คือใช้งานมาแค่ สาม ปีเท่านั้นนะคะ แต่ราคาที่หายไปนี่คือเป็นครึ่งเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้นะคะ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ อ่า Daytime แอล อี ดี มาเรียบร้อย ขีดล้างไฟหน้ามีมาให้ค่ะ อ่า ไฟตัดหมอกก็จะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ อ่า ในส่วนของตรงโลโก้เนี่ยจะเป็นที่เก็บ อ่า เซ็นเซอร์ เป็นที่เก็บ เอ่อ เรดาร์นะคะ เป็นระบบเตือนของเขาต่างๆนะคะ ที่ปัดน้ำฝนก็เป็นแบบอัตโนมัตินะคะ คันนี้ได้สีเทานะคะ บอกเลยว่าเป็นสีที่ เอ่อ ดูสุขุม ดูนุ่มลึกนะคะ สังเกตเลยว่าตัวโป่งซุ้มล้อของเขาจะมีความเหลี่ยม ความโค้งแบบชัดเจนนะคะ ทำให้ตัวรถนี่คือดูแข็งแรงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ แม็กของเขาก็จะเป็นอีกลายหนึ่งเลยนะคะ ได้หน้าเงาร่องดำเหมือนกันนะคะ บันไดข้างมีมาให้ค่ะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็มีมาให้นะคะ กระจกมองข้างโครเมียมไฟเลี้ยวในตัวค่ะ นี่กันสาดมีมาให้เรียบร้อยมือเปิดก็เป็นแบบโครเมียมค่ะ คันนี้น้องเจบอกเลยว่าดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายนะ สังเกตไหมคะว่า ไฟของเขาโฉมใหม่จะดูสั้นลงเล็กน้อย ถ้าเทียบกับตัวโฉมก่อนหน้านี้นี่แต่ลักษณะไฟของเขาก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี สเปกตรัมเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าตัวโฉมใหม่คือจะได้ไฟที่สั้นลงค่ะ สปอยเลอร์มีมาให้ที่สำคัญเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามค่ะ คันนี้นะคะ นี่ตัวกาบกันชนด้านล่างก็ ดูใหญ่ขึ้นจากโฉมเดิมนะคะ เซ็นเซอร์ก็ยังคงมีมาให้แบบจุกๆค่ะ ดูจากคันสีขาวได้เลยว่ากาบกันชนด้านล่างของเขาก็คืออ่า ไม่ไม่ได้ใหญ่เท่าโฉมนี้นะคะ สังเกตไหมมีการเล่นไฟทับทิมตรงนี้ด้วยนะคะ ที่สำคัญประตูบานท้ายของคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปจะเป็นแบบไฟฟ้า เปิดกับรีโมทได้ เปิดกับที่บานประตูได้หรือใช้ระบบแฮนด์ฟรีได้นะคะ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการเปิดประตูไฟฟ้าด้วยรีโมทนะคะ นี่ บอกเลยว่าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวโฉมก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ไฟฟ้านะคะ แต่ตัวนี้ได้ไฟฟ้าแล้วนะคะ เป็นตัวจริงๆคันทุกคันที่น้องเจง รีวิวมาตั้งแต่คันขาวจนมาคันนี้ทุกคันเป็นตัวท็อปของขับสองทั้งหมดเลยนะคะ แต่คันสีเทาจะได้โฉมใหม่นะคะ แล้วก็เวลาปิดก็ปิดไฟฟ้านะคะ ดูนี่ ปิดไฟฟ้าได้เลย ที่สำคัญ นี่มีระบบกันหนีบให้ด้วยค่ะ บอกเลยว่าปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ห้องโดยสารด้านด้านในกันดีกว่านะคะ พิเศษสำหรับโฉมนี้นะคะก็คือจอหลังเราจะได้ขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ขนาด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ภายในห้องโดยสารบอกเลยว่าร่องรอยการใช้งานก็ค่อนข้างน้อยนะคะ แอร์แยกอิสระเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ในส่วนของอคันนี้นะคะ ได้ตัว ตรงแถวแถวแถวสองค่ะ เบาะนั่งตรงกลางมีหมอนรองหัวให้เรียบร้อยเลยนะคะ ที่ติดตั้งคาร์ซีทก็มีให้ทั้งทุกคันเลยให้สองตำแหน่งนะคะ มาค่ะเดี๋ยวดูด้านหน้ากันค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ เบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางเลยค่ะ ระบบความปลอดภัยก็เหมือนกันเลยนะคะ มีมาให้มากเหมือนกันเลยค่ะ ตัวหน้าจอตรงกลางด้านหน้านะคะ ตรงคอนโซลด้านหน้านะคะ ให้มาใหญ่กว่าเดิมค่ะ ขนาด เก้า นิ้วเลยนะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้แบบแปดสปีดเช่นเดียวกันค่ะ คันนี้บอกเลยว่าจริงๆ ออปชั่นเขาเยอะมากๆนะคะ จุดอับ สายตาก็ยังคงมีมาให้นะคะ คันนี้นะคะออกห้างป้ายแดงราคาหนึ่งล้านห้าแสนกว่าบาท แต่วันนี้ลูกค้าเป็นเจ้าของคันนี้ได้ในราคาเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ บอกเลยว่าประหยัดไปถึง เจ็ดแสน เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็รีบมาดูนะคะ มีมาอ่าวันนี้มีมาให้เลือกหลายคันแล้วนะคะ ถ้าขับสองยังไม่โดนใจพิเศษสุดๆ มีขับสี่ให้ค่ะสำหรับลูกค้าที่ชอบสายลุยนะคะ คันนี้นะคะ สีน้ำตาลคันนี้นะคะ เป็นตัว โฟร์ wheel ค่ะ ตัวท็อปสุดของ Pajero เลยนะคะ ลูกค้าได้ไปก็คือจะเป็นสีน้ำตาลดูเรียบหรูแบบนี้เลยค่ะ คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะคะ ด้านด้านหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้า Dynamic Shield เหมือนกันค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime แอล อี ดี มีมาให้นะคะ ตัดหมอกมีมาให้ค่ะ ฉีดล้างไฟหน้ามีค่ะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ก็มีมาให้นะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็มีมาให้นะคะ แม็กก็เป็นลาย two-tone นะคะ หน้าเงาร่องดำนะคะ กระจกพับปรับไฟฟ้าได้จุดมุมเตือนมุมอับสายตามีมาให้เหมือนกันค่ะ นี่มาค่ะ มาดูรอบคันกันดีกว่านะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ สปอยเลอร์หลังมีมาให้ค่ะอ่าแล้วก็ตัวกาบกันชนด้านล่างก็เป็นสีเงินนะคะ ใหญ่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูภายในค่ะ นี่ ภายในก็เป็นโทนสีดำเหมือนกันเลยนะคะ ตัว หน้าจอด้านหลังก็มีมาให้นะคะแล้วก็แอร์ก็แยกอิสระเรียบร้อยค่ะสภาพการใช้งานบอกเลยว่าค่อนข้างน้อยนะคะทุกคันเราคัดเกรดมาอย่างดีเลยนะคะว่าเอ่อเป็นรถที่ใช้งานน้อยผ่านการดูแลมาอย่างดีนะคะ ให้ดูในส่วนห้องโดยสารคันนี้ค่ะนี่เราติดฟิล์มให้ใหม่ด้วยนะคะนี่ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเบาะก็เป็นเบาะหนังนะคะไม่ช้ำไม่ขาดนะคะ อยากให้ลูกค้ามาดูคันจริงๆนะคะว่าสภาพของเขานั่นคือสวยกว่าในกล้องมากๆเลยค่ะ มาค่ะเดี๋ยวให้ดูห้องโดยสารด้านหน้าค่ะ นี่ที่สำคัญคันนี้รู้สึกว่านี่ไมล์ก็น้อยมากๆเลยนะคะไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง ระบบการขับขี่ก็มีให้ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะว่าจะเป็นขับสองขับสี่ก็คือเลือกตามสภาพการใช้งานของพื้นผิวถนนเราได้เลยนะคะใครที่เป็นสายลุยก็เอาคันนี้ไปเลยค่ะจะพาครอบครัวไปเที่ยวเขาเที่ยว ภาคเหนือช่วงนี้อากาศหนาวก็คันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะนี่ บอกเลยว่ามีมาให้เลือกให้จุกๆถึงสี่คันสี่แบบสี่สไตล์ แล้วแต่ว่าลูกค้าชอบคันไหนชอบปีใหม่ๆก็จัดคันสีเทาชอบความลุยก็จัดคันสีน้ำตาลแต่ถ้าชอบแบบ เรียบหรูจัดสีขาวไปเลยค่ะมีให้เลือกถึงสองคันนะคะไม่ว่าจะเป็นคันไหนนะคะก็ มาดูรถตัวเป็นๆตัวจริงๆรถทุกคันของจริงไม่ต้องรอ pre-order ค่ะสามารถมาทดลองขับได้ทุกคันนะคะสนใจก็มาดูรถได้ที่ ดับเบิลยู ยูค่ะสุราษฎร์ธานีเมื่อกี้น้องแจงลืมบอกราคาของคันสีน้ำตาลไปนะคะราคาของห้างป้ายแดงสีน้ำตาลอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนกว่าบาทแต่คันนี้เป็นเจ้าของได้ในราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกคันลูกค้าประวัติเครดิตดีสามารถจัดได้เต็มฟรีดาวไปเลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามน้องแจงคุยรายละเอียดเงื่อนไขกันก่อนได้นะคะใจจริงก็อยากให้ลูกค้าได้มาดูรถตัวเป็นๆเลยค่ะจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะคะ ถ้า จะมาก็ติดต่อสอบถามกันก่อนได้ค่ะวันนี้น้องแจงขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะคะครั้งหน้าเป็นคันไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเพิ่มเพื่อนไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปคันอื่นๆนะคะสำหรับวันนี้น้องแจงก็ขอลาไปพร้อมกับ Mitsubishi Pajero ทั้งสี่คันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ